นะครับว่ามีตัวโครงหลังคาเนี่ยโครงเขาจริงๆมันคือมันไม่ใช่โครงเหล็กนะมันเป็นโครงไม้นะครับที่ถล่มลงมานะครับเราก็เข้ามาตรวจพื้นที่ ในวันนี้ นะครับตอนนี้งานจะมีสองสามสองส่วนด้วยกันนะครับก็คือประเมินจากแบบ
ครับ
นะเราจะมีแบบแล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดของตัวโครงสร้างละ แต่ว่าเราก็ต้อง ขึ้นไปดูสภาพจริงด้วย นะครับว่าสภาพจริงตอนนี้มันมันเสื่อมมันถึงขนาดไหนแล้ว
ขนาดไหน
ทั้งเอ่อไอ้ตรงประเมินจากแบบเนี่ยผมคิดว่าประมาณประมาณหนึ่งเดือนน่าจะเสร็จแต่ว่าไอ้ตัวประเมินโครงสร้างจริงเนี่ยนี้ต้องใช้เวลา
ต้องขึ้นไปดูสภาพก่อน
เพราะว่า ใช่มันมันเป็นที่สูงอะนะฮะ แล้วเวลาที่เราต้องตั้งน้องลงตั้งร้านหรืออะไรขึ้นไปทำงานเนี่ยต้องเปิด เอ่อเปิดอะไรว่าฝ้าหรือเปิดอะไรที่มันปกคลุมอยู่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน
ครับ
นะผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมีทั้ง สองสาม เดือนที่จะต้องทำการตรวจสอบ
จากเหตุโครงหลังคาอาคารอินดอร์สเตเดียมหัวหมากถล่มเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ สมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย นำโดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อมรพิมานมาศ นายกสมาคม นายชูเลิศจิตเจือจุน อุปนายกสมาคม และนายวัฒนพงษ์หิรันมาน เลขาธิการสมาคม ลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อวิเคราะห์สาเหตุร่วมกับวิศวกรของการกีฬาแห่งประเทศไทย จากการวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้น หลังจากที่ส่งโดรนขึ้นไปบินสำรวจสภาพด้านบนของโครงหลังคา พบว่าโครงที่รองรับรางระบายน้ำพังถล่มลงมาสองแนว ซึ่งจากการตรวจสอบโครงสร้างเบื้องต้นพบว่าเกิดจากการรั่วถลายของปลายลวดสลิงจากจุดยึดรั้งทำให้คานเหล็กสูญเสียที่รองรับจึงพังถล่มลงมา และสามารถวิเคราะห์ปัจจัยของการถล่มได้สามปัจจัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฝนที่ตกหนักทำให้เกิดน้ำขังที่ผ้าใบ ซึ่งน้ำบางส่วนหนักเกินกว่าที่ผ้าใบจะรับไว้ทำให้มวลน้ำตกกระทบบนรางน้ำและทำให้ลวดสลิงที่รองรับโครงเหล็กรูดขาดออกจากจุดรองรับค่ะ สอง ระบบโครงสร้างที่ใช้ลวดสลิงขึงที่จุดรองรับผ่านลิ่มเหล็ก เมื่อลิ่มเหล็กเป็นสนิมทำให้ลวดสลิงรูดออกมาจนสูญเสียกำลังรับน้ำหนักและร่วงลงมาค่ะ สาม โครงสร้างที่มีอายุการใช้งานมากกว่า ห้าสิบ ปี มีการเสื่อมสภาพ เช่น โครงไม้ที่ผุ หรือโครงเหล็กที่เป็นสนิมทำให้ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ค่ะ จากสภาพโครงสร้างอาคารที่มีลักษณะคล้ายโดม ที่มีช่วงความยาวมาก ซึ่งมีผ้าใบและโครงสร้างที่ชำรุดอีกหลายแนว อาจทำให้เกิดเหตุถล่มในจุดอื่นได้อีก โดยเฉพาะในฤดูฝนที่มีลมพายุรุนแรงในช่วงนี้ค่ะ ดังนั้น เบื้องต้นจึงควรปิดใช้งานอาคารเพื่อรีบประเมินความเสียหาย และแก้ไขซ่อมแซมโครงหลังคาก่อน ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการสำรวจและประเมินโครงสร้างภายในเวลา สองถึงสาม เดือน จากนั้นจะเป็นการซ่อมแซมและเสริมความแข็งแรงของโครงหลังคา ซึ่งต้องใช้เวลาอีก สามถึงหก เดือน ขึ้นอยู่กับความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ